กวนตีนแล้ว นายกเดินไวๆหน่อยนายก
เดินเร็วหน่อยเดินเร็วหน่อย
โอ้ยคนถือธง
นี่เป็นไงล่ะ ต้องคนนี้นี่
เขาให้ถ่ายประดิษฐ์ได้ย้อยไม่ถ่ายคนนี้
นี่คืออยู่ถือไป ถือไปคือถือไปแต่ว่าถือธงว่ามันได้
โอ้ด็อกเตอร์เขาเดินติดป้ายจัง
เฮ้ย จะขึ้นไปบนนั่งร้าน
ไปยืนนิ่งๆเล็ก
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เอาเลยพี่
เขานี่ว่าจะรับปริญญาเอก
อันนี้เป็นเรียนเอกครับ
ได้หรอ โหเลี่ยงขนาดไหนเนี่ย
การผลิตครับ
เล้งถ่ายให้แม่เด้อ ลูกแม่ปอตรีใช่ไหม
บัสอาจารย์คนนี้จบโทแล้วว่าบัส
แถวนี้แหละ
ชาลีพงศ์คนแรกเลย
มาใส่กล่องแม่สาว
ยกสูงใส่สองเยอะด้วย มีค่าถือกล้องมาเลย อ้าวนี่ไปถือป้ายเลย อ้าวพี่มีคนโทรมา
บังหนาไงหนาไงเลยเดี๋ยวเห็น
พี่คนนี้จบแล้วใช่ไหม แกยังเรียนญี่ปุ่นกับกูอยู่เลย
แหนไม่เห็นวะ
อันนี้ปอตรีครับ นี่ปอตรีเหรอครับ